ชันดีมึงถอนแม่งหมดเลยวะว่าดเฮ้วดี๋วดิไอ้หนุ่มห้ามของ เราไม่โหรอโผล่รอดนึกมนนี่ไหนได้ด้่นไหนกันะด้านนี้ี่เลเปียกมันสงกอ่ะเออเออวชีวิต่งมเลยทกนนะร่ย